สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปก่อนที่เราไปตามหาขนมครกแล้วมันไม่มีนะคะที่ Trader Joe's นะคะ วันนี้เราจะไปต่อกันที่ร้านเอเชีย
เดี๋ยวจะลองไปร้านเอเชียต่อนะคะ โอเค In there ไหนๆก็ได้มาละ
และนี่ก็คือจุดเป้าหมายของเราค่ะ Asian food อันนี้จะเป็นของร้านจีนนะคะ
อื ม
คือร้านเอเชียอย่างเงี้ยแถวนิวเจอร์ซีย์นิวยอร์กนะมีเยอะนะคะ
That's alright.
เพราะว่าแถวอ่ามันจะใกล้นิวยอร์กอะเนาะแล้วก็ที่ขนส่งมันก็สะดวกสบาย แล้วก็มันเป็นสนามบิน international แล้วก็อ่า export import อะไรได้หมดเลยนะคะ
This way, this way.
อันนี้จะขับรถจากที่บ้านมาประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ก็ก็ได้อยู่นะ
I don't know what is this. มีมะม่วงด้วยนะคะ มะม่วง โอ้มะละกอมะละกอมะละกอสดมากเลยแต่ขอลูกใหญ่ๆหน่อยนะนี่กระเทียมก็มีนะคะมะละกอมะละกอ มีไอ้นี่ด้วยมีข่าหัวข่า
จริงๆแล้วเรานึกว่ามันเป็นข่าอ่อนนะคะ จริงๆแล้วมันคือขิงอ่อนค่ะ ขิง ginger <laughs> เราก็นึกว่าเราแบบถูกแจ็คพอตนะ <laughs> ได้ข่า เออ แต่ก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่าขิงพวกเนี้ยน่าเขาน่าจะเอาไปทำอะไรนะ ขิงดองอะ เพราะว่ามันมันอ่อนมากแล้วมันอร่อยมาก ส่วนนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ จะมีหลายรุ่นเลยนะ เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องมีแบบว่าสีสีเขียวอ่อน เขียวเข้มก็ไม่รู้ แต่ว่าเราเราเลือกสีเขียวอ่อนนะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นพวกอ่าเห็ดนะคะ เห็ดเยอะมาก <laughs> ไม่รู้จะซื้อเยอะก็ไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเห็ดมันเสียเร็วมาก นี่มีมะระด้วย มะระนี่จะไปทำแกงจืดนะคะ ก็ได้อยู่นะ ทำแกงจืดแล้วก็ไปผัดใส่ไข่ เพราะว่าอ่าห่อไปกินที่ทำงานเนาะ แล้วก็ทำง่ายๆ นี่มีลูกกระเจี๊ยบด้วย มีลูกกระเจี๊ยบไม่ใช่ดอกนะคะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะคะ เป็นดอกกระเจี๊ยบอะอืม ลูกกระเจี๊ยบ เดินต่อเลยค่ะ อุ๊ย แต่ว่าเมื่อกี้เราได้หัวปลีมาด้วยนะ หัวปลี อุ๊ย ดู ดูเห็ดสิคะ มัน เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ ที่มันเป็นเห็ดโคนญี่ปุ่นน่ะ เยอะมากเต็มตะกร้าเลยนะคะ ทีแรกเรานึกว่ามีคนซื้อไปกินที่บ้าน แต่ที่ไหนได้เขาเติม shelf ค่ะ เราได้มา หนึ่ง แพ็ค
หน่อไม้
อันนี้เป็นหน่อไม้ จริงๆแล้วเรานึกว่าเป็นหน่อไม้ อ่า ที่มันไม่ ที่มันจืดนะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นหน่อไม้เปรี้ยวนะ อ่า หน่อไม้สดก็มีนะคะ แต่ว่า อ่า ด้วยความว่าเราขี้เกียจไปต้ม <chuckles> เราก็ซื้อที่มันต้มแล้ว ได้อยู่นะ ได้อยู่
Frog.
นี่มาดูถั่วงอกเราค่ะ เยอะมาก คือดูสิคะ ถั่วงอกแค่ หนึ่งเหรียญเจ็ดสิบเซนต์ ก็น่าจะประมาณ สี่สิบ บาท สี่สิบ บาทนะ เยอะมาก อันนี้จะเป็นพวก basil หรือว่าเป็นกระเพรานะคะ กระ แต่ อ่า กระเพราแท้ๆจะไม่มีนะคะ แต่จะเป็นโหระพาหรือว่าเป็น Thai basil อะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากจะมาจากเม็กซิโกนะ ตัวนี้จะ จะเป็นใบใหญ่ๆหน่อยอะ อันนี้จะเป็นผักอะไรนะ ผัก เอ่อ ใบบัวบกค่ะ ใบบัวบก แล้วก็ต่อด้วยนี่คือตะไคร้ ตะไคร้ต้นใหญ่มาก แต่ว่าสดมาก สดแล้วก็อ่อนมาก คือเขียวแบบไม่มีแบบ ไม่มีที่ดำๆเลยอะ คือมันสดมากอะ อันนี้เป็นพริกจินดานะคะ พริกจินดา แต่ว่าดูราคาสิคะ สิบเหรียญคือ สามร้อยกว่า <chuckles> แม่ขอผ่านนะคะ <chuckles> เพราะว่ากินได้พริกแห้งอยู่ นี่พี่เพื่อนดูแจ็คพอตสิ ทีแรกนะบอกว่าไปเจอทุเรียน ดูไปดูมา เออ มันเป็น frozen ค่ะ มันเป็น frozen แต่ว่าเขาเอามาแช่แข็ง แต่ว่ามันเป็นลูกสดแหละ แต่เขามาแช่แข็งเราเคยซื้อไปกินละ อ่า พาวหนึ่งก็ประมาณสี่เหรียญนะคะ นี่ได้อยู่ จริงๆแล้วเราเคยซื้อไปกินแต่ว่าข้างในมันเละมากเลยนะคะ เราไม่แน่ใจว่าเราต้องไปทำเป็นของหวานหรือเปล่า เราก็เลยไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าเคยซื้อมากินแล้ว แต่มันเละแล้วมันทานไม่ได้ จริงๆแล้วในช่องแข็งที่บ้านก็ยังเหลืออยู่เลยนะ เอ้ย ไม่รู้จะทำอะไรกินข้าวเหนียวทุเรียนเหรอ สามีก็บอกว่า
หืม
<chuckles> ทำอะไรเหม็นๆมากก็เกรงใจ
แบบแบบ แบบสวรรค์เลย ไส้กรอก อ๋อ แต่ละค่ะ <laughs> วันนี้กะว่าจะไม่ให้ <laughs> ไม่ให้เกินร้อยห้าสิบ ไม่ให้เกินร้อยห้าสิบนะคะ แต่ว่าเดี๋ยว อุ้ยตายแล้ว ตายแล้วเครื่องทำฮอตพอต
โซน hot pot ค่ะ อุ้ยแบบว่าลูกชิ้นอะไรแบบลูกชิ้นปงลูกชิ้นปลาอะไรหมึกหมึกอะไรเยอะมากค่ะ ดูสิคะกุ้งสด ไม่ใช่กุ้งสดจุ้งกุ้งแค่แช่แข็ง โซนปลาเค็มค่ะ โซนปลาเค็ม นี่จะเป็นพวกปลาหมึกปลาเค็มนะคะ แล้วก็อยากซื้อไปกินอยู่นะ แต่ไม่รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะไม่เคยกินเลยนะคะ แบบเนี้ย เออ น่าจะไปทานกับข้าวต้มอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวก อ่า ปลาหมึกแห้งก็มีนะ ปลาหมึกแห้งเอาไปย่างอะเนาะ อร่อยอยู่นะ แต่ แต่พวกนี้จะไม่เค็มมากนะคะ เคยซื้อมากินอยู่ ก็ได้อยู่นะ
ร้านเอเชียแถวบ้านไม่มีนะคะ
ก็จะได้ซอสพริกศรีราชา นี่จะเป็นโซนน้ำปลาของเวียดนามนะคะ อ่า นั่นก็จะเป็นน้ำปลาร้า แต่ว่ายี่ห้อนี้ไม่เคยกินเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าอร่อยหรือเปล่า นี่ก็จะมีปลาสด ปลาสดคือเขาจะแช อ่า เขาเรียกอะไร แล่ให้เราด้วยนะ คือแบบบริการ service ดีมาก นี่ซอสเห็ดหอม ร้านแถวบ้านไม่มีนะอย่างเงี้ย เราต้อง เราต้องขนหน่อยขน นี่ขวดละหกเหรียญนะ หก ขวดละหกเหรียญก็คูณสามสิบสี่เท่าไหร่วะ ก็ประมาณนั้นละ <laughs> คูณ นะคะ ตกคณิตศาสตร์ ไม่ใช่ไหมคะ แม่ตกคณิตศาสตร์
Stop. Get one. One for you, one for Riley.
นี่จะเป็นขนม Lay's นะคะ Lay's Lay's แต่ว่ายี่ห้อ Lay's แต่ว่าเป็นภาษา เอ่อ Chinese หมดเลยอะ เป็นภาษาจีนหมดเลย ไม่แน่ใจว่ามันเป็น Lay แต่ว่า Real Lay หรือเปล่า <laughs> ของจริงหรือเปล่า เออ หนังปลาทอดค่ะ หนังปลาทอด เนี่ยแบบ แปด เหรียญ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันอร่อยหรือเปล่า กลัวซื้อไปแล้วผิดหวังอะ อยากจะซื้ออยู่นะ แต่ว่าซื้อไปแล้วไม่กิน แล้วก็เสียดายตังค์ <chuckles> โอ้โฮ เพื่อน ๆ คะ ทำไมร้านนี้ของกินมันอลานตาอย่างงี้ <chuckles> มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยอะ นี่จะเป็นโซนขนมนะ น่าจะเป็นขนม เขาเรียกอะไร ขนมเปี๊ยะ ขนมอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไส้มันเยอะมากเลยอะ แล้วส่วนนี้จะเป็น อะ กับข้าวนะคะ กับข้าว ดูสิ หมูกรอบ เป็ดปักกิ่ง มีปลาหมึกย่างอะไรแบบเต็มไปหมดเลยอะ ดูสิคะ เป็ดปักกิ่ง เป็ดย่าง หมูกรอบ <chuckles> โอ๊ย อยากกิน ซื้อไปแล้วกินไม่หมดนี่ก็คือแบบว่าทิ้งนะคะ ทิ้ง กลับมาใหม่ดีกว่า แต่ว่าเราได้ตีนไก่มา หนึ่ง แพ็ก อันนี้คือที่เขาตักไว้แล้วนะคะ ส่วนนี้จะเป็นข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มที่แบบข้าวต้มกวางตุ้งหรือเปล่า <chuckles> ร้านจีนเนาะก็ต้องแบบว่าต้องมีภาษาจีนใช่ไหม ข้าวต้มกวางตุ้งนะ นี่กับข้าวเยอะมากเพื่อนๆ พาวละประมาณ แปด เหรียญนะ คือมันต้องชั่งอะ ชั่งเอาเหมือนบุฟเฟต์อะ
You want tiramisu?
ชั่งเอา แล้วก็ได้มา สอง อย่าง นี่ลูก อยากกินทีรามิสุค่ะ
Mookie, you want one of these?
ทีรา มิสุของ
Okay, we're gonna wait till we get home, okay?
Chinese แต่ว่าอร่อยนะ เราก็กินไป สองสาม คำ
And I gotta get one of these for Riley because
คือส่วนนี้จะเป็นเบเกอรี่นะคะ ได้ขนมเม็ดงา ขนมเม็ดงา หรือขนมไข่หงส์นะ ลูกชายชอบมาก เราอยากทำเป็นบ้างเลยอะ จะได้ไม่ต้องซื้อ แต่ท่าทางน่าจะใช้เวลานานแน่นอนเลย ทำขนมพวกเนี้ย โอเค นี่ก็โซนสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่า <chuckles> นานกว่านี้ก็คงแบบว่าต้องนู่นเลย สามสี่ร้อย เหรียญเลยนะ มาดูซิว่าแบบ แบบเกือบเต็ม เต็มรถเนี่ย เต็ม cart นี่จะประมาณเท่าไหร่นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ถึงเวลาคิดตังค์แล้ว <chuckles> Let's go ไปเลย
สรุป หมดไปสองร้อยเหรียญ หมดไปสองร้อยเหรียญนะคะ แต่ว่าของถูกมากเลยก็ถูกกว่าเอ่อถูกกว่าร้านเอเชียที่บ้านแบบว่าครึ่งหนึ่งเลยอะเพราะว่าร้านเอเชียที่ไปประจำน่ะ มันจะอ่ามันจะเป็นร้านเล็กๆ แต่นี่มันเป็นร้านใหญ่เลยนะ แล้วก็เอ่อเราต้องซื้อแบบว่าไปซื้อถ้าซื้อเยอะมันก็ประหยัดอะเนาะแล้วก็ซื้อ <laughs> ดูของดิดูของสิคะโอเคกลับบ้านได้ เสียเงินไปแล้วสองร้อยเหรียญโอเคค่ะ แล้วเจอกันค่ะ You wanna get inside? In the car? Unlock the car. Put your hand in there. Put, no, put your hand in there. Like that. There we go. Come on. You grab your chocolate already? Oh my goodness.
โอเคค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ช็อปปิงร้านเอเชีย ขับรถ สี่สิบ นาที ก็ยังไงก็ขอบคุณถ้าใครที่ดูจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ Have a nice day. Bye.